รอดูซีนหวานฉ่ำคู่รักซุปตาแย้มแพลนวิวาห์งานนี้จัดใหญ่2ประเทศ สวมแหวนขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักซุปตาดังณเดชน์คูกิมิยะและยาย่าอุรัสยาซึ่งเป็นคู่ที่หลายคนติดตามมานานมากๆพัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นจนกลายเป็นคู่จริง ส่วนฤกษ์มงคลจะมีขึ้นเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็ยังอุบตอบรอลุ้นและติดตามกันต่อไป ล่าสุดได้เจอสาวยาย่าก็ไม่พลาดอัปเดตถามเรื่องงานแต่งงานตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ยาย่าบอกว่าตอนนี้เริ่มเดินหน้าเตรียมงานไปบ้างแล้วโดยจะจัดขึ้น2ที่คือประเทศนอร์เวย์บ้านเกิดของยาย่าและที่ประเทศไทย โดยงานแต่งที่นอร์เวย์นางเอกสาวเป็นคนประสานงานเองทั้งหมด เพราะพูดภาษาได้อีกทั้งยังมีพี่สาวช่วยคุยช่วยดีลด้วยอีกแรง ถามว่าได้ฤกษ์หรือยัง ยาย่าแย้มว่าปีหน้าค่ะแต่ว่าไกลหน่อยค่ะไม่ปีหน้าก็ปีถัดไป เช่นเดียวกับทีมงานที่ก็ขออุบไว้ก่อนเช่นกัน